คุณเคยไหมคะ ที่ใครสักคนบอกจะมาหา แล้วแทนที่คุณจะรู้สึกดีใจ กลับรู้สึกตึงๆหน่วงๆในอก เหมือนหายใจลึกขึ้นมานิดนึง แล้วใจมันก็เริ่มคิดอะไรหลายอย่างไปหมด ไม่ใช่เพราะคุณเกลียดเขา ไม่ใช่เพราะเป็นคนเก็บตัว แต่เพราะคุณเกรงใจเขามากกว่าที่ใครเข้าใจ กลัวว่าอาหารที่เราทำจะไม่อร่อยพอ กลัวบ้านเราจะไม่สะดวกพอ กลัวห้องเราจะเล็กเกินไป กลัวน้ำแข็งไม่พอ กลัวแก้วไม่พอ กลัวโซฟาไม่สบาย กลัวบ้านเราธรรมดาเกินไป เขามาแล้วจะรู้สึกไม่ดี และกลัวที่สุดคือ กลัวว่าความเป็นเราจะทำให้เขาผิดหวัง แต่ความจริงคือ นี่ไม่ใช่ความผิดของคุณเลย นี่คือจิตใจที่อ่อนไหว และใส่ใจผู้อื่นมากกว่าที่ตัวเองรู้ ในความจริงของโลก การมีแขกมาบ้าน คือการเปิดพื้นที่ส่วนตัวที่สุดในชีวิต เหมือนเปิดหัวใจ เปิดชีวิตจริงๆ ให้คนอื่นเห็น เห็นความเป็นจริง ไม่ใช่เวอร์ชั่นที่แต่งเติม เพราะฉะนั้น ความวิตก ความเกรงใจ ความกลัวว่าจะดูไม่ดี คือปฏิกิริยาธรรมชาติ ของคนที่มองบ้าน เป็นที่ปลอดภัยที่สุดของตัวเอง บ้านคือพื้นที่ที่เราปล่อยตัวได้ บ้านคือพื้นที่ที่เราไม่ต้องแสดง บ้านคือพื้นที่ที่รกได้ เหนื่อยได้ ปล่อยได้ บ้านคือรังของหัวใจ และเมื่อมีคนเข้ามาในรัง มันก็ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจแบบอธิบายยาก จิตวิทยาเรียกสภาวะนี้ว่า sensitivity to social evaluation คือภาวะที่คนให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนอื่นมาก กลัวถูกประเมิน กลัวทำให้คนอื่นผิดหวัง กลัวไม่ดีพอ และกลัวทำให้คนอื่นไม่สบายใจ คนแบบนี้ไม่ใช่คนไม่ชอบสังคม แต่เป็นคนที่คิดแทนคนอื่นเก่งเกินไป เกรงใจมากเกินไป ใส่ใจมากเกินไป และแบกความคาดหวังที่คนอื่นไม่ได้คาดหวังจริงๆ ลองดูสถานการณ์หนึ่งนะคะ ถ้าคนที่เป็นแขกเดินเข้าบ้านเรา เขาอาจจะรู้สึกเฉยๆ ธรรมดา แค่ดีใจที่ได้มาเจอ แค่สบายใจที่ได้พูดคุย แต่เจ้าของบ้านแบบเรา จะคิดลึกเป็น10ชั้น โซฟาสะอาดไหม ห้องน้ำเรียบร้อยไหม มีกลิ่นไหม เราจะคุยเรื่องอะไร จะทำอาหารอะไรดี เขาจะรอคอยอะไรจากเราไหม เราจะทำตัวอย่างไรให้เขารู้สึกดีที่สุด เรากลายเป็นคนที่ทำเพื่อให้เขาประทับใจมากกว่าจะเป็นตัวเอง ทำให้บ้านของตัวเองกลายเป็นภาระทางอารมณ์ในวันที่แขกมา ในทางจิตวิทยา คนที่รู้สึกเกรงใจมาก มักเป็นคนที่มีเอมพัตตีสูง คือคนที่เข้าใจคนอื่นเยอะเกินไป จนลืมถามใจตัวเองว่า แล้วเรารู้สึกอย่างไร เราสบายใจไหม เรายินดีจริงไหม หลายคนตั้งแต่อดีตถูกสอนว่า ต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดี ต้องต้อนรับแขกให้เต็มที่ ต้องทำอาหารอร่อย ต้องทำให้คนอื่นสบายใจ ไม่ต้องให้ใครเห็นบ้านรก ต้องทำดีเพื่อไม่ให้ครอบครัวเสียหน้า คำสอนแบบนี้ทำให้บ้านไม่ใช่บ้าน แต่กลายเป็นเวทีที่เราต้องทำให้ดีพอ
เมื่อมีแขกมา เราไม่ได้อยู่ในบ้าน แต่เราอยู่ในโหมด แสดงบทบาทเจ้าบ้าน ที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่ความจริงคือ บ้านไม่ใช่โรงแรม บ้านไม่ใช่ห้องจัดเลี้ยง บ้านไม่ใช่เวที บ้านคือชีวิตจริงของเรา และการที่คุณรู้สึกไม่อยากต้อนรับแขก มันไม่ได้สะท้อนว่าคุณไม่ชอบเขา แต่มันสะท้อนว่า คุณอยากให้เขาสบายใจมากจนตัวเองเหนื่อย คุณอยากให้ทุกอย่างดี อยากให้เขาไม่ผิดหวัง อยากให้เขาไม่รู้สึกลำบาก อยากให้เขารู้สึกอบอุ่น อยากให้เขาประทับใจในตัวคุณ แต่ความพยายามนี้มันกินพลังหัวใจของคุณเยอะมาก และบางครั้ง หัวใจของคุณก็อาจจะยังไม่พร้อมต้อนรับใคร ในทางจิตวิทยา คนที่รู้สึกแบบนี้ มักเป็นคนที่ต้องการ emotional safety คือความปลอดภัยทางอารมณ์ เมื่ออยู่กับตัวเอง แต่เมื่อมีแขกเข้ามา มันทำให้พื้นที่ปลอดภัยนั้นถูกแทรกแซงทำให้รู้สึกเปราะบาง ไม่มั่นใจ หรือเหนื่อยมากกว่าปกติ นี่จึงไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่เป็นธรรมชาติของคนที่อ่อนไหวและใส่ใจ อีกด้านหนึ่งที่ลึกมากคือ คนที่ไม่ชอบให้แขกมาบ้าน เป็นคนที่ใช้พลังงานเยอะต่อการเข้าสังคม แม้จะเป็นคนยิ้มง่าย พูดเก่ง หรือดู friendly แต่ลึกๆแล้ว เขาต้องการเวลาชาร์จพลังในพื้นที่ของตัวเอง บ้านคือที่ชาร์จพลัง แต่การมีคนมาเยี่ยม เท่ากับต้องแบ่งพลังออกไป ทำให้บางคนรู้สึกหมดแรงมากกว่าปกติ และความเกรงใจยิ่งดูดพลังออกไปอย่างเงียบๆ อีกเหตุผลหนึ่งที่นุ่มลึกมากคือ คนที่ไม่ชอบให้แขกมา มักเป็นคนที่รักความเรียบง่าย ไม่อยากวุ่นวาย ไม่อยากต้องปรับตัว ไม่อยากต้องแสดงบทบาทที่ไม่สบายใจ พวกเขาต้องการความจริงใจ อยากให้คนมาแบบสบายๆ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องพิธีการ แต่ในสังคมจริง แขกไม่ได้มาแบบนั้น การเป็นเจ้าบ้านมีภาระจำนวนมากซ่อนอยู่ และคนละเอียดอ่อนแบบนี้ รับรู้ภาระเหล่านั้นมากกว่าคนทั่วไป เพราะฉะนั้น การไม่อยากให้แขกมา จึงไม่ใช่การปฏิเสธคน แต่เป็นการปกป้องใจตัวเอง และสุดท้าย จิตวิทยาบอกว่า คนประเภทนี้ เป็นคนที่อยากให้คนอื่นมีความสุขมากกว่าตัวเอง เลยกลัวว่าตัวเองจะทำไม่ดีพอ กลัวว่าเขาจะไม่สบายใจ เลยเหนื่อยตั้งแต่ยังไม่เริ่ม นี่คือความงดงามแบบเจ็บนิดๆของคนใจดี ที่โลกไม่ค่อยเข้าใจ แต่เป็นความจริงที่สวยงามในแบบเฉพาะของคุณ แล้วคุณล่ะคะ คุณเป็นแบบนี้ไหม คุณไม่ชอบให้แขกมาบ้าน ไม่ใช่เพราะคุณไม่ชอบเขา แต่เพราะคุณเกรงใจเขามากจนเหนื่อย กลัวไม่ดีพอ กลัวไม่สะดวก กลัวอาหารไม่ถูกปาก กลัวบ้านรก กลัวเขาไม่ประทับใจ แอดเข้าใจคุณมากๆเลยค่ะ เพราะแอดก็เป็นแบบนั้น ลองแชร์ให้แอดฟังได้ในคอมเมนต์นะคะ ว่าเวลามีแขกมา คุณรู้สึกอะไรบ้าง เพราะนี่ไม่ใช่ความแปลก แต่มันคือความสวยงามของคนที่คิดถึงคนอื่นมากกว่าที่ใครรู้ค่ะ